เวลา
แนวใดก็
ดำผัด
ปีขึ้นแล้ว 11 โมงเนี่ย
11 โมงเนาะ ยังบ่เที่ยง เฮาลงมาก็ 10 โมง
ลงมาก็ 10 โมง
เฮาลงมาก็ 10 โมงแหละ 11 โมงกว่าสิพากันขึ้นบาดนี้ เอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อยแล้ว
พากันขึ้นเลย
ว่าแต่มันฮอด
หากินข้าวกินน้ำเลย
ฮอดเวลาแล้ว
ลงมาฮอดเวลามันได้บ่
เอาลงมาก็ 10 โมงติ พุ้นน่ะ ป้าลาวพาขึ้นเลย
เรามาโลกาได้เหรอ
อ่ะ
เก็บลง
ป้ากับลุง
เก็บลงแช่ไว้น้ำ
เพิ่นไปดำนาหว่านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปกับไปป้า
เก็บลงให้แล้วเลย เรื่องที่เอาไปดำนี่เก็บไว้ให้ไถเนี่ย
นี่ได้
ให้ไถนะ ยันว่าให้ไถก็ได้หรอก
เขาคาดงานแบบใด จะสิคาดไปแบบใด คาดขวางมาสิบ่ ยาวมาสิบ่
ยาวเลยเนี่ย
บอกให้คาดให้แม่อันจุ๊บเจ้าขึ้นท้า สีดำกับปะเตอร์ท้า
ข่อยยังบ่ตกลงกับเจ้า
เอ้ย ยังบ่ได้อันปรึกษาหารือกันติ ปัดชวนละก่อนเลย
สีดำดอก
กะก็มีอยู่เนาะ ลกไว้มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ไอ้ 100 ปลายจักบ่ปะ
ประมาณนั้นแหละ ดำเบิดบ่ 50-60
เบิดบ่ไฮ่นี่
โอ้ ทางนั้นเขาเจ้าสิแล้วเลยเนาะ
เจ้ามามื้อเช้านี่จักมัดปะ
ข่อยเอามาสองเทื่อ 2 7 14 2 7 14 ได้
2 7 14 14 14 กับ 14 28 เนาะ
เด้อ มันสิมีสมอง
28 แล้วก็ข่อยเอามากะข้างละ 7
ฟองเลยสิ
คือกันได้ติ อันข่อยใส่ให้ลุงจ้อยละข้างละ 8 ตัวเองเอามาข้างละ 7
ตายมาเลย
ว่าตะกี้ว่าใส่ให้ผู้นี้ ถ้าให้จัดให้ผู้นี้ลงมา ผัดว่ายังบ่ลงมา ลุงจ้อยหาบลงมาก่อน
ก็หาบลงมาอีก 24
อันนั้นได้จังหวะนะ ข่อยจัดไว้ให้ลุงจ้อยข้างละ 8 ลุงจ้อยหาบลงมานะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ดำไฮ่ดำนาคือเก่ามื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย รอบเช้าก็แล้วไปไฮ่หนึ่ง ไฮ่ใหญ่เติบเด้นี่
ได้ใช้รอบเที่ยง
รอบเที่ยงวะ
แล้วแต่เงี้ย
หนาวแตกอะทางนี้ ว่าดอก
คือออกหลายแหละ
แล้วไฮ่เดียวลุงจ้อยวะ
เอาไปถึงน้ำ
โอ้ยเนาะ
ตายเลย
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนบ่ายเลยเนาะ สิบ่ายแล้วนี่ เที่ยงบ่ายแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ชวนกันขึ้นกินข้าวกินน้ำเลย เนี่ย หากะมากะคือว่าเมื่อยกว่าหมู่แท้
เออ มันแบบขนลุกเด้
เออ
น้ำแตกเงี้ย
เป็นจังได๋คือว่าขนลุก ลื่นหมู่เพิ่น
เย็นนะ
ตอนนั้นหาฝนตกลงมา
มื้อฝนตกน่ะคือ
สิบ่สั่นลอยๆ บ่ติ
หลายอยู่ มันเอานี่ป๊อ
ไปแล้วบ่ มื้อน้ำท่วมนะบ่ มันไปแล้วบ่จ้ะ
มื้อนั้นแหละเพิ่นไปนะ
มื้อน้ำท่วมแล้วนี่น้ำท่วม
เอ้ย
ไปฮอดพุ้นก็น้ำท่วมป๊อดพี่น้อง
บ่ ฝนตกบ่
เลย
ทางพี่ก็ตกอยู่มื้อนั้นเนาะ น้ำจนออกแก่ง
เบิ่งอันทางเฮือนน้องหล้าน้อย ทางอันบ้านพ่อตู้ 7 ปีนั่น เกือบขึ้นมาฮอดเฮือนลาว หาลูกกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ห้วยบ่
ฮะ
มันใกล้ห้วยบ่
ใกล้แบบว่าคือห้วยได้ห้วยน้อย แต่ว่าน้ำมันบ่มีทางระบายแล้วมันอาบมาซั่นน่ะ เบิ่งรถอันทางรถเวียดสิเอาใบกังหันไปน่ะ สามคันน่ะ ไปก็บ่ได้ เท่าคู่มื้อจนมายังไปบ่ได้ จักสิท่วมไส เพิ่นเข้าทางเมืองนองเด้ แต่เพิ่นสิเอาไปไส
ก้นสิตำกันนะพุ่น ขึ้นมานั่งซะเมื่อยกินน้ำก่อน
ก็เอาติ๊กลงมาเด้อบัดนี้เด้อ
เอาลงมาแล้วซุมเจ้าขึ้นไปนะ
นั่นแหละ
เฮาก็ขึ้นไปคือกันได้เนาะป้านะ ขึ้นไปเอาก้าเนาะ หรือว่าขึ้นไปลกก้าบ่ซะ
หาลงมาคนละ 20 มัดเนี่ย
เอาเพื่อขาดแล้ว ก็ได้อยู่แล้วคนละหาบ
เอาพูดเอามาไว้ชื่อ
อ่ะ มาแล้วนี่
ไถบ่ได้หรอก คันหน้าลุงเห็นบ่
ให้นั่นต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เองมึงซ้อนคันบ่เป็นบ่ ได้เนาะ ลูกชาวไร่ชาวนาก็ซ้อนคันนาบ่เป็น
คันก็เหี่ยนไปจะเบิดเนอะนะ มันได้แฮงจ่อยแฮงจ่อยเขา
จะเนาะ คันนาก็บ่เป็นคันนาแหละ แม่น้องเชอเพิ่นยังบ่ลงมาพี่น้องเนาะ ไปออกนอกบ่ปะ ไปเยี่ยมพ่อแขกบ่
เขาแม่น้องนิวเพิ่นบ่ได้ไปดอก เราว่าไปเยี่ยมพ่อแขกนำพ่อนี่ก็ได้
เออ
เพิ่นดำนาแล้วเพิ่นบ่ได้
ดำนาบ่ เพิ่นดำมื้อนี้แล้วเนาะ ผัวเพิ่นมาแล้วเนาะ
เพิ่นสิได้ลกก้าถ้าผัวเราอยู่บ้าน
แม่น้องนิวเพิ่นก็หากะดำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
วัดยังอยู่นี่มันพัดเนาะ
เฮาบ่สิได้
ฮัด เฮาบ่สิแล้วเด้
เออ ไปเต้ไปซอยเราบัดนี้
เอ้ย เรายังบ่มาซอยเฮา <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ก็บ่มาเทื่อ มีแต่บอยหมู่สู้ๆ เอ้ย
สอนไผได้เฮา มาช่วย
<laughs> เอ้ย นั่งกวางทางแล้วเด้อพุ่น ยับไหม
แล้วสิเลี้ยวขวา
ถ้ามวยเฮิงหลาย ลง ไปให้คาดหน้าพู้น
ไงเนาะมี ไฮ่น้อยยังบ่ได้
ไฮ่ใหญ่เพิ่นนะ มื้อสองมื้อก็แล้วได้เพิ่นนะ อู้ย ห้ามื้อ สองมื้อ มีแต่ไฮ่ใหญ่ก็แล้วบ่เลยไฮ่นาเพิ่นนะ
ตาแล้วบ่ตาเดียวได้บ่ได้หลายติ
จนสิเบิดท่งบ่
ที่กินนี่นี่อันหว่านแล้วได้เนาะป้านี่เนาะ ฮะ ไฮ่แถวนี้หว่านแล้วได้เนาะ
หว่านเบิดเลยปีที่แล้วเนาะป้าเนาะ
หว่านมาแต่หน้าบ้านเนาะ
ถ้าเบิ่งปีนี้สิได้เดินอยู่บ่ ปีที่แล้วได้จักอันร้อยปะ ไผก็ถ่วงข่อยมื้อน่ะบ่ เพิ่นว่า ปีที่แล้วได้ 200-300 เนาะเพิ่นว่า ป้า 200-300 ก็บ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วข่อยว่า บ่เฮ็ดได้ปีนี้ข่อยว่า เออ ได้หลายแท้บ่เฮ็ดแดะข่อยว่าปีนี้ นอนกินข้าวอยู่หั่นแล้วว่ะ <laughs> บ่ฮอดเนาะ 300 เนาะ ฮอดบ่จ๊ะ บ่ฮอดนะ 100 ปลายนี่ไปจัก คำว่าสิฮอดก็ได้
179 176 จำบ่ผิดนะ
ปีที่แล้วหว่านนะเบิดเลยพี่น้องเนาะ ดำเอาแต่หน้าบ้าน
เข้าได้พี่น้องเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานำเขาเจ้าก็ได้
คู่ไปเบิดไอ้การ
บ่อนบ่าวเผิ้งดำแฮงกะเต็ก ห่างกะห่าง ห่างเลย ยับเข้าไปอีกเด้อบัดหน้าเด้อ
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่กินเลย
หอยเชอรี่ครบนั่นบ่ได้เหลือเลยบ่อนเจ้าลำ
โอ้ พอเอามา
แม่ได้เฮาสิเมือหลกกล้าถ่าหรือว่าสิ
นี่เหี่ย หมวกเหี่ย โอ้ย แล้วกัน
หาบกล้าลงมา
ได้ก็มาเฮ็ด
<laughs> อ้าว อีกชั่วโมงหนึ่งจั่งขึ้น หาบกล้าลงมาถ่านะซั่นเนาะ ไปได้ไหม ขึ้นก่อน บ่ให้กินลงมา เตรียมความพร้อม โอ้ย ลงมาหลังหมู่ก็ยังสิขึ้นก่อนหมู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกตื่นแล้วบ่ นอนพี่น้องนะ ฝากเอื้อยคีไว้คือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ทางป้ากับลุงเพิ่นก็มาหลกกล้าไปดำนาหว่าน ข้อยปะกระเป๋าไว้พุ้น ไปเอากระเป๋าก่อน แคมห้วยพุ้น
ไผนั่น
ไส
เชื่อบ่
บ่แม่น บ่
อันยางน่ะคือแมงเชื่อแท้
บ่แม่น แมงเชื่อสิย่างไวปานนี้ เตื่อมเตื่อมแล้วแมงเชื่อ
เจ้าสิเที่ยงเลย
ย่านว่าแมงเชื่อกับผัวแล้ว
บ่แม่น <laughs> บ่แม่นเด้
สาวสมบูรณ์จ้ะเนาะ
เออ ย่านแม่นนาลาวอยู่หั่น <laughs> แล้วเอาแนวกินลงให้คนงานนั่นแหละ คนงานละหลายเชียว
อันลงเฟซคนบ่มาจักเทื่อ เอามัด 2,000 ก็แล้ว มัด 3,000 ก็แล้ว
มัด 5,000 ก็แล้ว
ราคาตามใจคนเฮ็ดดอกว่ะ สบายดี
โดย เอาราคาตามใจคนเฮ็ดเต็มให้นะ
ยะพุ่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
ลุกเท่าไหร่บาดนี่
เฮ็ดได้กว่าเอ้ยจักบาท ตามใจคนเฮ็ดสิดอก
ตามใจคนเฮ็ดจักเท่าไหร่นะ
เออ
คนเฮ็ดเท่าไหร่
อันละ 2,000 สามมัด 5,000 มัดละ 5,000 ก็แล้ว ลาวโพสต์พี่น้องเนาะ โพสต์ลงเฟซ ตามคนหลกกล้าดำนาดอกว่ะ
มัด 2,000 2,000 อยู่ติ
อื่นเช้ามาโลดสมอยสมอยอยู่ หวาย ลาวเฮ็ดตามใจคนสิเฮ็ดบาดนี้ มัดเท่าใดเจ้าก็เอาไปติ
ก็มีบัดนี้เนาะ
ดำก็มี หลกก็มี เอาเพิ่นแน่เถาะ
ມັກແບບນີ້ບໍ່
? ເພິ່ນມັກແບບນີ້ບໍ່ ເພິ່ນໜ້າຈັກບາດ. <laughs> ຜູ້ຊິເອົາກະບໍ່ມີເງິນ <laughs> ບໍ່ມີເງິນກັບເພິ່ນ.
ເກັບນ້ຳມາບໍ່?
ເອີ ຂອງເຮົາແຫຼະ ໄປເອົາກະປາກ່ອນ ຂ້ອຍແຖມຫ້ວຍພຸ້ນ ໜ້າຈະຂຶ້ນໄປແລ້ວແມ່ ຂຶ້ນໄດ້ໄໝ? ຍັງເຊົາເມື່ອຍຢູ່ ຍັງບໍ່ຂຶ້ນຢູ່ບໍ່? ຍັງວ່າແບະນີ້. <laughs> ກໍວ່າຢູ່ວ່າຝົນນັ້ນໂຮຍວານນີ້ ກ້າປ້າບໍ່ໜຽວຄັກກວ່າເກົ່າບໍ່ວະ? <laughs> ໂຮຍມາກະສະວ່າບໍ່ໃຫ້ລາວມີນ້ຳແນ່ເນາະ ໂຮຍໃຫ້ມັນໜຽວຕື່ມອີກ. <laughs> ຕົກໃສ?
ເບິ່ງເທວະດາເບິ່ງລາວອະ
ຢູ່ໜ້າບ້ານນັ້ນ
ໃກ້ຊິແຫ້ງແລ້ວເຮັດ.
<laughs>
ແນ່ຄົນນະ ນາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃກ້ຄຽງກັນນີ້ແຫຼະ. ໂພສວ່າຕາມໃຈຄົນເຮັດໂດດ ບຶ້ມໆ ທັງຄົນດົກຄົນດຳ.
ຄ່າຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງທິບ.
ໄປໃສ?
ເຮົາໄປນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຕາມໃຈຄົນເຮັດ.
<laughs> ໄປລະແມ່ ມັດລະ 10 ລະ 20 ກໍເອົາໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຖາມແລ້ວຕິ
ມັດລະ 2000 ນະ.
ມັດລະສອງບໍ່? ໂອ້ຍ ຕົວະກັນເສຍນີ້ເນາະ. ເອົ້າ ລາວວ່າຕາມໃຈຄົນເຮັດ.
ຕາມໃຈ.
ອ້າວເນາະ ມາຮອດແລ້ວກໍເວົ້າ 2000
ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່ານະ ຕົວະໃຫ້ເພິ່ນມາກ່ອນຕິ ເພິ່ນມາແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໜີບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນມາເພິ່ນກໍຕ້ອງເຮັດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ທຸລະກິດເຂົາ.
ເອີ ທຸລະກິດເພິ່ນນັ້ນນີ້ວະ ຄຳເວົ້າຄຳຈາເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ ກ້າປ້າກະນ້ອຍໜຶ່ງປ້າ ມັນບໍ່ນັ້ນເບິດບໍ່?
ໄປຫອຍເຊີຣີກິນເບິດເລີຍ.
ນັ້ນແຫຼະ
ກົວວ່າຢູ່ເກັບລົງຫ້ວຍ
<laughs> ເກັບລົງຫ້ວຍມັນກໍໄຕ່ຂຶ້ນມາຄືເກົ່າໄດ້ປ້າ.
ເອົາລົງວ່າເກັບລົງຫ້ວຍແລ້ວກະມັນກະໂຕ ອັນນ້ຳຖ້ວມຫົວມັນກະຕາຍແລ້ວພຸ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ມັນແຮງມັກນ້ຳເນາະປ້າ.
ຖີບລົງນ້ຳເລິກ ໂອ້ຍ ມັນຕົກນ້ຳຕາຍ.
<laughs> ສະ
ເກັບຫອຍຖີບລົງນ້ຳມັນຕາຍຕິ.
ເອີ
ມັນຍັງ
ເກັບໄວ້ຫຼາຍໆກໍໄປຖີບລົງນ້ຳ.
ໄປດຳແລ້ວກໍກິນເບິດແລ້ວ ອັນໄປດຳມື້ວັນກ່ອນນັ້ນນະ.
ເອີ ກ້ານ້ອຍໆໜຶ່ງອະເນາະ ຍັງອັນນັ້ນ ພໍດີແປະ.
ໄປເບິ່ງວານນີ້ໂດດ ຕາຍ ອັນຫອຍນີ້ກິນຈົນເບິດ. ຕູ້ລາວກໍໄປແຫກໄວ້ໂດດ ກິນພວກເຂົາແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຂອງ
ເບິດເລີຍ ບໍ່ມີເລີຍ.
ໄປ ເບິ່ງຊະ ເອົາກ້າກ່ອນ.
ເອົາກ້າ ເອົາ
ຕາບອີກແລ້ວ
ຍັງແວວນະ.
ແລ້ວ ແລ້ວນັ້ນນະ
ແລ້ວ ແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນຄາດໃຫ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນກິນເຂົ້າໂລດວ່າ.
ເຮັດແບບບໍ່ເຮັດ
ແບບວ່າບໍ່ປຶກສາກັບປ້າເຕີ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກລົງນຳເພິ່ນ
ຊິດຳກັບປ້າເຕີດອກວ່າ. ໂຢ້ ມັນທັນຮອດທ່ຽງຊ້ຳເຫີເນາະ ພາກັນຂຶ້ນເລີຍ.
ບໍ່ມີເຂົ້ານ້ຳບໍ່?
ກິນລົງມາແລ້ວ ເພິ່ນວ່າທັນໄດ້ກິນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ກໍກິນຢູ່
ເພິ່ນວ່າຕອນນີ້
ທອດປາທູຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
11 ໂມງ ເອົາດູ
ທ່ຽງໃນສາຍ ຫາ 11 ໂມງນະ.
11 ໂມງແລ້ວ.
ແນ່ ພີ່ບ່າວແມ່ນຈ້ະ ຜູ້ບ່າວກ້າລົງຫັ້ນກະໄວ້ນີ້ໄດ້ ຍັງເກັບລົງອີກເດ້ ເກັບ
ເອີ ຢູ່
ວ່າອະໄລກໍວ່າທຸກຄົນ.
สิว่าหยัง สิว่าหยัง
ไป บ่ขึ้นบ่ซะ
ยาก เอ้า ดินมันมื่นดุยดุย
บ่มีได้ บ่มีดินเด้
เอาไปคาดไม้กว่า
อู้ เสร็จ มันเป็น
เล็บหมออยู่ที่ปะ
ไว้เนาะ
หญ้านำบ่
เด็ดมาเนี่ย
ขาดนำเนาะ
เป็นว่างเป็นว่างไป
โอ้ เสียดายมันน่ะ
<laughs>
ได้แล้วกะว่านี่ได้ 30 นั่น มื้อนี้หากะ แต่เช้าหากะมาเดี๋ยวนี้
เอ้า ข่อยว่าอยู่เห็นป้าย่างมาเดี๋ยวนั่นป้าพาขึ้นแล้วว่าป้ายขึ้นว่ะ เว้ย เรามาดอกกาได้นะเพิ่นน่ะ
ขึ้น มัดเอาไว้ ขึ้นได้ไป
ไป
จะเมื่อยก็จังหน่อย จังลงมา
ขึ้นซะ <laughs> ยาวได้แล้วพุ้นแหละ 3 โมงแลงพุ้นแหละ จังพากันลงมา
ตอนบ่ายพุ้นแหละมันห่มนะ
ตอนบ่ายสิห่มบ่
ห่มนะตอนบ่าย
ตอนบ่ายแฮงแดดอะวะ ฝนสิตกก็บ่ตก ฝนก็ได้ โอ้ย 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 แล้วบ่ ฝนสิตกตอนเว็นแน่นี่นะ โอ้ย มันตกแน่บ่ แบกกันมาเฮ้ย แบกอันไม้หาบก้าก็จะว่า หนักไม้หาบก้านี่ก็พอแฮงได้ เพิ่นว่าหนัก หนัก หนักอันนี้แสน โอ้ ต้นปลายสาเหตุมันแล้ว พุ้น ไป ไป ไปลง ไปลงบ่อนตามใจคนเฮ็ดพุ้น <laughs> เพื่อได้ค่านมให้น้องอินเตอร์จัก เบิ่งลูกสาวก่อนพี่น้องเนาะ ตื่นนอนแล้วบ่ พ่อแม่ลงไปนั่นยังนอนอยู่ ตื่นแล้วบ่ เห็นเอื้อยครีมย่างอุ้มไปอุ้มมาอยู่เมื่อกี้นี่ เอ้ย ให้เอื้อยครีมเอาถ่าพี่น้องเอ้ย มีเอื้อยครีมกะหนักหนาสาหัสแด้ พุ้นแหละ แล้วไฮ่แล้วนาพุ้นแหละ จังให้ของขวัญเนาะ ค่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้พี่น้องเอ้ย <laughs> นาละไฮ่มันใหญ่ก็สิแล้วแหละ หอยเชอรี่หลายแซ่บ มีแต่หน่วยใหญ่ เก็บขึ้นไปต้มแล้วล่ะ
หอยนี่บ่กินหรอ
กินนะนะ นากะบ่ได้ยังทางใต้พุ้น
ที่ว่าใส่หน่อยบนนู้นมัน
มันแผ่เนาะป้าเนาะ ตะกี้มันสิได้มีเลยหอยเชอรี่
เหยียบเบิดสองข้างเลย เหยียบเบิดสองตีนเลยเถอะ
แม่นหยัง
เหยียบหอยเชอรี่ใส่ได้คือ
บาดบ่ บาดบ่
บาดแล้ว
โอ้ มื้อนั้นแม่เชอเพิ่นเหยียบแก้ว เลือดแดงจุห้วย <laughs> ซั่นเนาะ ว่าให้คาดนาถ่าสิลงไปดำ เพิ่นว่าขึ้นมาตามหลังกันย่อยๆ ขึ้นมาบาดนี้
พักก่อน จะได้แล้วก่อนหมู่เด้นี่
เอ้ย แล้วก่อนหมู่ก็ดีแล้วเฮ้ย ก็ว่าเมื่อยก็ว่าบ่อยากเฮ็ดอยู่แม่นบ่ เนาะ ก็ว่าอยากให้มันแล้วไวนั่น
โอ้ ถ้าสักอย่างฮอดเลย เจ็บก้นเลย เจ็บก้นเลยดิ
เจ้าอยากลองหลกบ่กล้า
บ่
คักๆ เลย หลกแม่บ่เชื่อข่อย หลกคักได๋ แบบว่าบ่ต้องเตะเลยได๋ กวดๆ ไป หาเอา หาเอา หลกกล้าบ่ <laughs> ไปซะ หลกกล้าป้าเตอร์ก่อน ขึ้นไปหากินข้าวถ่าเด้อ เบิ่งลูกแน่ ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่ ไอ้คิมเอ้ย จักหน่อยเด้อ จักหน่อยแม่ขึ้นนำหลัง หลกกล้าก่อนจักหน่อย พุ้น แล้วปะแล้วป้าเอ้ย มื้อนี้ กล้าเราให้นะ คนหลายแซ่บเนาะ ลุงจ่อยขึ้นมาเลย ตามหลังกันขึ้นมา ตามหลังกันขึ้นมาแหละป้าลุงเอ้ย แล้วแล้วมื้อนี้ ได้ไฮ่เดียวนั่นแหละ สมแล้วเว้าหั่นเด้
อยากกล้าลงงอกไปว่าตามหลังขึ้นมานำ
เออ เอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ ป้าขึ้นมาเลย
เฮาขึ้นคือกันนั่น
เด้อ นั่นแหละ มีแต่เพิ่นนะน่ะ
ไล่ไปแน่มา
หยบๆ อยู่เนาะ เอาคาดไว้สองไฮ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไคดอกนาเพิ่นมันอ่อนอยู่ มันบ่
สามไฮ่เบิดเลย
สามบ่ เออ เทิงพุ้นอีกเนาะ
เบิดเลย แล้วลำอยู่หั่นเช้านี่ก็ลำ
เออ ไคดอกนาเพิ่นมันอ่อน มันบ่เป็นหนังคือนาเฮา นาเฮาโดดคาดคาเดียวเป็นดินทรายพี่น้องนะ ยังงัวเข้ามาบ่ พุ้น ไอ้เตอร์ก็หิ้วฟังเพลงฟังลำมาให้เด้อ โอ้ย บ่ได้เมื่อย บ่ได้มึนนะบัดนี้ <laughs> น้ำมาให้เด้อ ไปไปซะพี่น้องเนาะ ลงกะ หลกกล้าอีกจักหน่อย สิพากันขึ้นกับป้าเตอร์ ให้จักมัดสองมัดกัน พอได้ไปตื่มกันเนาะ เอาเปิดเลย เปิดเลย บรรเลงเพลงจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย พบพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้า สบายดีเนาะ จบแล้ว อยู่สั่ง ไปแล้ว ไปแล้ว หลกกล้านำพุ้นแล้ว ตามใจคนเฮ็ดแล้ว